พลพรรคนักปรุง plus
ในการทำเค้กสูตรนี้นะครับพิมพ์เนี่ยเราจะใช้เป็นกลมก็ได้วันนี้พลใช้เป็นเหลี่ยมนะครับถ้าใช้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ก็9คูณ9นะฮะแต่ถ้าเกิดเราอยากได้เค้กหนาหน่อยจะ8คูณ8ก็ได้หรือจะทรงกลมก็ได้นะครับทรงกลมก็9นิ้วก็ได้10นิ้วก็ได้นะครับแต่ที่สำคัญอย่าลืมที่จะทาเนยแล้วก็รองกระดาษไข่นะครับส่วนเตาอบ180 องศาครับเราใช้โปรแกรมไฟล่างไฟบนก็วอร์มไว้ได้เลยเพราะว่าการทำเค้กสูตรนี้ใช้เวลาในการตีไม่นานครับเราจะเตรียมส่วนประกอบของเหลวกับของแห้งนะครับแยกกันไว้ก่อนเป็น2ส่วนนะครับในส่วนของของเหลวเนี่ยพลก็จะใช้นมข้นจืดนะครับเป็นนมคืนรูปปรุงแต่ง sterilize นะครับของนกเหยี่ยวฟาลคอนต้องบอกว่าตัวนี้ครับใช้ทำอาหารก็ได้เครื่องดื่มก็ได้เบเกอรี่เนี่ยยิ่งดีเลยครับเราจะใช้ทั้งหมด150มิลลิลิตรนะครับตวงออกมาไว้เลยข้อดีก็คือว่าการที่เขาเป็นกล่อง UHT แบบนี้นะครับทำให้เราสามารถเก็บได้ที่อุณหภูมิห้อง ในกรณีที่เรายังไม่เปิดใช้นะครับหลังจากเปิดใช้แล้วเราค่อยเอาเข้าตู้เย็นนะครับเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าประหยัดที่ตู้เย็นของเราแล้วเขาก็มีรูปแบบกระป๋องรูปแบบกล่องแบบกล่องเนี่ยกระซิบนิดหนึ่งว่าประหยัดกว่าครับ นอกจากนมข้นจืดแล้วนะครับพลก็จะใส่วานิลาตามลงไปครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนประกอบของเหลวนะครับเตรียมไว้ก่อนแล้วเราก็มาเตรียมส่วนประกอบของแห้งซึ่งได้แก่แป้งเค้กนะครับแล้วเราก็จะใส่ผงฟูลงไปนะครับ2ช้อนชาครับ เราก็จะล่อนครับผม เวลาล่อนพลไม่ยกสูงมากนะครับเนื่องจากว่ายกสูงมากบางทีมันจะหกออกมาข้างนอกและเพื่อทำให้เค้กสูตรนี้ดีต่อสุขภาพมากยิ่งขึ้นนะครับพลจะใช้ shortening น้ำมันรำข้าวทดแทนเนยบางส่วนครับในสูตรนี้เราจะใช้เนยอยู่40 กรัมแต่เราจะใช้ shortening น้ำมันรำข้าวอยู่ที่75 กรัมนะครับซึ่งนอกจากส่วนของตัวเค้กแล้วนะครับเรายังจะใช้ shortening น้ำมันรำข้าวแทนเนยบางส่วนในตัว frosting วานิลาด้วยเช่นเดียวกันนะครับเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากว่า shortening น้ำมันรำข้าวตัวนี้ไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับแล้วก็ยังมีไขมันอิ่มตัวที่น้อยกว่าเนยแล้วก็ shortening ประเภทอื่นๆด้วยนะครับที่สำคัญครับ shortening น้ำมันรำข้าวของคิงตัวนี้นะครับมีสารอาหารมีวิตามินไม่ต่างกับน้ำมันรำข้าวเลยครับเดี๋ยวเราจะชั่งน้ำหนักนะครับใส่ลงไปในโถตีเลยซึ่งในตัวเค้กนะครับเราใช้อยู่ที่75 กรัมครับ ใส่เนยตามลงไปตีให้เข้ากันดีก่อนครับ หลังจากที่เข้ากันดีแล้วใส่น้ำตาลทรายตามลงไปครับตีต่อให้เข้ากัน ใส่ส่วนประกอบของแห้งที่เราร่อนไว้แล้วนะครับลงไปครึ่งหนึ่งครับ ตีให้เข้ากันครับ ตามด้วยส่วนผสมของนมข้นจืดกับวานิลา และส่วนประกอบของแห้งที่เหลือ ตีให้เข้ากันดีนะครับและส่วนประกอบที่ทำให้เค้กสูตรนี้นะครับมีเนื้อสัมผัสที่เบานุ่มนะครับนั่นก็คือไข่ขาวในส่วนนี้เราจะใช้ไข่ขาวทั้งหมด4ฟองแยกไว้แล้วเรียบร้อยแล้วเราก็จะมีน้ำตาลอีกส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาตีให้เข้ากันแต่ก่อนที่เราจะตีนะครับผมแนะนำว่าเราควรจะเอาหัวตีเนี่ยนะครับไปล้างด้วยน้ำอุ่นเพื่อให้มั่นใจว่า ตัวหัวตีตะกร้อของเราเนี่ยครับไม่มีคราบไขมันติดอยู่นะครับเพราะว่าคราบไขมันเนี่ยมันจะเป็นอุปสรรคในการขึ้นฟูของตัวไข่ขาวครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็นำส่วนประกอบของไข่ขาวนะครับของเมอแรง ลงไปในส่วนประกอบหลักเล็กน้อยก่อนนะครับ คนให้ส่วนประกอบหลักมีลักษณะที่เบาขึ้น ตามด้วยเมอแรงที่เหลือครับ ตะล่อมเบาๆให้เข้ากันดีครับ นำไวท์เค้กของเราเข้าอบใช้เวลา 35 นาทีครับ เค้กของเราสุกดีแล้วครับผิวของเขาก็จะออกสีเหลืองๆน้ำตาลเล็กน้อยนะครับเดี๋ยวเราจะพักเค้กให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องนะครับในระหว่างพักเนี่ยเดี๋ยวเรามาเตรียมทำหน้า frosting ได้เลยครับ shortening น้ำมันรำข้าวนะครับ เนยส่วนหนึ่งตีทั้งสองส่วนประกอบให้เข้ากันดีก่อนครับ วานิลา1ช้อนชาน้ำตาลไอซิ่งครับ เจือจางส่วนผสมนะครับด้วยนมข้นจืด พอส่วนผสมนะครับเนียนแล้วก็มีลักษณะที่ขาวขึ้นนะครับก็ใช้ได้แล้วครับตอนนี้เค้กอุ่นๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราเอาออกจากพิมพ์พักให้เย็นสนิทแล้วก็ปาด frosting วานิลาได้เลยครับ แต่งขอบให้สวยงามเล็กน้อยนะครับเราเล็มขอบออกนะครับเพื่อให้เห็นเนื้อเค้กขาวๆแบบนี้นะครับที่เหลือเราก็หั่นเป็นชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ตามขนาดที่เราต้องการเลยครับ เราสามารถแต่งหน้าด้วยน้ำตาลหรือช็อกโกแลตตามที่เราต้องการเลยนะครับวันนี้พลแต่งด้วย white chocolate pearl นะครับ โรยหน้าง่ายๆเลยครับ ก็เป็นเค้กอีกหนึ่งรูปแบบนะครับเนื้อขาวๆเนียนๆที่สำคัญวิธีการทำไม่ยากเลยครับลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ www.pholfoodmafia.com ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube IG TikTok แล้วก็ Line แอดครับ